มาเรื่องความรักแล้วคุณจะสรุปแล้วเพราะว่าครูจะไปรีบไปขายของแล้วกี่โมงแล้ว9 โมงเองนะคะตื่นเช้าอยู่วันนี้ เดี๋ยวจะนั่งสมาธิตื่นเช้าอยู่นะคะ เวลาเราบางคนอาจจะกลัวเนาะว่าเวลาเราเล่านะเรื่องที่เราเคยทำผิดพลาดมาให้คนอื่นฟัง เขาจะว่าเรายังไงเนาะ <laughs> คนเขาทำคอนเทนต์ทั่วประเทศ เขาก็เล่าแบบที่ครูเล่านี่แหละ เราอาจจะไม่ต้องเล่าหมดก็ได้ นะ แต่ครูอยากจะปลดล็อกตัวเองและปลดล็อกทุกคนว่า เราอาจจะเคยเป็น ลูกที่ไม่ดีนะ อาจจะเป็นแม่ที่ไม่ดีพ่อแม่ที่ไม่ เป็นเด็กอ่ะไม่โตอ่ะนะคะ เราอาจจะเป็น แม่ทีม หรือเป็นเจ้าของแบรนด์ที่เพิ่งเริ่มใหม่ อาจจะยังไม่มีประสบการณ์ที่จะพอดูแล ทีมงานอาจจะพูดดีๆกับทีมงานไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มือใหม่เป็นแม่ค้ามือใหม่ แต่เราครูจะไม่อยากให้ทุกคนคิดแบบนั้น ทุกคนสังเกตไหมทำไมเราถึง หน้าคล้ายกันกับคนบางคน เหมือนเราเป็น ญาติพี่น้องกัน มาหลายภพหลายชาติหรือเราเคยเป็นแฟนกันหรืออะไรทำไมเราหน้าคล้ายกัน หรือเราคิดไปอีกอย่างเงี้ย บางทีอ่ะ คู่แท้ ที่เป็นคู่บุญบารมีมาตั้งแต่หลายภพหลายชาติ กว่าจะเจอกัน จริงๆกว่าจะเป็นคู่กันจริงๆสังเกตไหมคะ ทำไมเราถึงมีหลายแฟนเราอยู่กับคนนี้นานๆไม่ได้ ก็ต้องเลิกกับคนนี้ เพราะอะไร เขาไม่ใช่คู่บุญคู่บารมีที่จะสร้างบุญสะสมบุญไปด้วยกัน จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านจะทำให้เราเลิกกัน เพื่อได้ไปเจอคน ที่ใช่ สำหรับจิตวิญญาณของคุณ เราอยากได้แฟนที่ตรงใจเราอ่ะ นี่แหละมาย้อนถึงคำว่าการเขียนเป้าสเปค ในเรื่องเนื้อคู่ของเราค่ะ คู่ที่เขาจะจับมือพร้อมกันทำบุญไปกับคุณนะ ไปทำบุญที่ไหนก็ไปด้วยกัน เราจะไม่ ทอดทิ้งบางทีการทำบุญไม่จำเป็นต้องทำด้วยกันก็ได้ไปใครไปมันก็ได้เรามีอิสระ แต่บางทีเราก็อยากจะจับมือกันไปพร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมครอบครัวอย่างนี้ใช่ไหม บางทีนี่ก็ไม่ไป เคยก็อยากจะอธิษฐานให้แฟนไปด้วยกันพอเขาชวนก็ขี้เกียจตื่นซะงั้นก็ไม่ไปอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้เป็นไรอย่างเงี้ย ทีนี้มาเรื่อง ตรงกลางก่อน เดินทางสายกลาง อธิษฐานจิต ตั้งเป้าแบบไหน มันถึงจะขายของดีขายของหมด ได้ทั้งทุนทั้งกำไร ในสมุดธรรมะดีมากแหละ มีคาถาที่เปลี่ยน พลังจิตใต้สำนึกเราใหม่หมดเลย ใน สมุดธรรมะเล่มนี้ นี่เรียนกฎแรงดูดเอากฎแรงดูดกันนะ กับผลบุญที่ครูสวดมนต์มาครูมีสัจจะ จะนั่งสมาธิ ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อตัวเองค่ะทุกคน นางสาว นิตยากรโสภา ขอบารมี พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธเจ้า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงพ่อโสธร แม่นางกวัก หลวงปู่ปาน หลวงพ่อวัดไร่ขิง หลวงพ่อรวย หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู หลวงพ่อโต พญานาคทุกตระกูลที่ลูกเคยสวดมนต์ขอพรท่านไว้ ท้าววิรูปักษ์นาคราช พญาครุฑ พร้อมบริวารคนทัน หรือแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สีทิศที่ลูกจำชื่อไม่ได้ <laughs> หรือ บุญที่บารมีของครูลุงที่ลูกเรียนรู้มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ลูกไม่ได้มีเงินเยอะแยะมากมายเลยที่จะเรียนรู้กับแม่ครูลุงระดับหลักหลายหมื่น แต่ระดับหลักพันก็มี 1,800 พันกว่าบาทก็มี 3,300 เอง ลูกจะไม่มีความไม่เชื่อเลยว่า ลูกจะหาเงินเหล่านี้ไม่ได้ ให้ทุกคนนะคะ อธิษฐานจิต เบิกบุญค่ะ แล้วครูก็เคยได้นะ แต่สำหรับใครอ่ะ ที่จะมาเบิกบุญกับครู มาอุดหนุนของครู บางคนครูไม่ได้ช่วย บางคนครูช่วย เพราะอะไร ครูไม่ได้มีเงินในกระเป๋า บางทีมี 40-50 บาท เป็นเหตุที่ครูแบบวันนี้ครูจะนั่งสมาธิเยอะ จริงๆครูอธิษฐานแล้วว่าครูจะไปวัดไปวัดครูก็ไม่ได้ไปเนี่ย เพราะเงินครูเก็บไว้ลงทุนต่อ ขนาดไอ้บางมาครูยังไม่มีให้มันเลย ในกระเป๋าครูไม่มีจริงๆ ครูมีให้เขาโอนให้ ค่าไอติมครูยังให้เขาไม่ครบเลยเลยอีก1,000เนี่ยพูดด้วยกันฟังตรงๆ ค่าไอติม1,000ยังไม่มีให้เขาเลย แฟนเงินเดือนออก ไม่เหลือเลยค่ะ เงินเดือน 20,000 จ่ายค่าห้องค่างวดรถ 8,000 ไม่เหลือแทบจะให้กินหนี้บัตรเครดิตอีกตั้งเยอะ ครูก็ไม่ได้ใช้หนี้ Easy Buy มานานแล้ว เขาก็ทวงหนี้มา ครูเชื่อว่านะคะ คนไทยในประเทศนี้ ที่หนีหนี้ก็เยอะแยะมากมาย บางคนก็ไม่อยากทำแบบนั้นหรอก แต่แม่งมันสุดกับชีวิตจริงๆที่ฉันมาถึงจุดนี้ได้ไง แต่ถ้าวันนี้เพื่อน เพื่อนๆทุกคนลูกศิษย์ของครูนิดทุกคน ไม่ล้างพลังจิตใต้สำนึกของคุณออกไป คุณยังไม่เห็นคุณค่าในคนคนนี้ คุณก็ยังจะเป็นหนี้เพิ่มนะ คุณจะไม่หมดหนี้เลย ถ้าคุณอยากหมดหนี้ คุณต้องล้าง ความคิดลบๆเนี่ยออกจากคุณก่อน ข้อที่1เขียนเป้าหมายเลยค่ะ ฉันอยากมีรายได้100 ล้าน มีเงินเก็บ100 ล้าน จากการทำธุรกิจของตัวเอง เดือนละล้าน ฉันมีสมองเงินล้าน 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 อดีตที่ผ่านมา ฉันเคยคิดเรื่องการเงินแบบไหน เช่น เงินไม่มีเงินหายาก จ่ายไปก็บ่น ฉันจะไม่บ่นเรื่องจ่ายแล้ว ฉันเชื่อในคำสอนพระเจ้าว่ายิ่งทานยิ่งได้รับ โดยฉันจะไม่ทานแบบไม่คาดหวังสิ่งใด ใครจะให้ก็ให้ ใครจะช่วยก็ช่วย ใครไม่ช่วยก็ไม่เป็นไร เพราะฉันเชื่อในเรื่องบุญ ฉันยิ่งให้ ฉันยิ่งได้รับผลบุญนั้น จะมี ฉันเป็นคนทำดี ฉันยิ่งเหลือเฟือค่ะ การทำบุญมีหลายอย่าง แม้กระทั่งให้อาหารหมา ให้อาหารมด อาหารแมว เราก็ได้บุญ เทวดาจะรักเรา เทวดาอยากจะอยู่ใกล้คนที่มีจิตใจดี จิตใจเหลือเฟือ โลกอ่ะ คนบนโลกใบนี้ โลกวิญญาณ เทวดาอารักษ์ หรือตัวเรา หรือพูดผีปีศาจ ชอบคนแบบไหน ชอบคนที่มีความสุข เป็นคนที่ทัศนคติบวก เป็นคนที่เป็นห่วงเป็นใยคนอื่น รักใคร่คนอื่น ชอบคนที่เป็นคนดี ชอบคนที่ พูดจาดี ชอบคนที่พาเราทำแต่ความดี ไม่พาเราทำชั่ว ถึงแม้ตอนนี้ เขาอาจจะทำกรรมชั่วอยู่นะ แต่เราเห็นแสงสว่างในตัวเรา เขารู้ได้ไงว่าเรามีแสงสว่าง จากความนิ่งของเรานี่แหละค่ะ จากความสวย ถึงว่าวันก่อนหน้านี้ อีคนนี้มันยังไม่สวยเลย แต่วันนี้ดูสิ ผิวหน้ามันดูดี มีออร่า ผมมันสวย มันใส่เสื้อผ้าดูดีขึ้น ทำให้ตัวเองหรือยังคะ หาเงินได้เยอะ เก็บเงินได้เยอะมาก หัวเหนียวเหนียวหัวครูลุงนี่เป็นคนสอนครูนะครูหัวเหนียวไม่ได้เลยนะ ครูสระผมหรือบางทีเข้าร้านเลย มีเงินไม่เยอะทำบุญ ร้านเสริมสวยเฮ้ยทำบุญให้ตัวเองสระผมให้สะอาดสะอ้าน ก็ซื้อยาสระผมมาสระเอง เพราะว่าต้องการเก็บเงินไง เสื้อผ้านี่ก็ซื้อนานแล้ว แต่มันก็100 กว่าบาท ไม่เคยซื้อเสื้อผ้าราคานี่ผ่อนเอาผ่อนตั้ง2-3 เดือน จนหมด พี่เขาก็เข้าใจว่าเราไม่ได้มีเงินเยอะ ครูก็อยากซื้อเสื้อผ้าเขาเหมือนกันเพราะว่ามันมีแต่ตัวดีๆสวยๆใส่แล้วมันเบาสบายอ่ะนะ ตัวละ150นะคะ ทุกคนเนี่ย นะคะใส่เสื้อผ้าแกใส่แล้วเบาสบาย ตัวถูกๆก็มี แต่ทุกวันนี้กูไม่เอาแล้วกูพอก่อนเสื้อผ้ากูซื้อนะตัวละ5 บาท ในตลาดนัดอะตัวละ5 บาททุกคนเสื้อผ้าที่เราซื้ออะ5 บาท10 บาทก็ใส่สวยดูดีได้ นี่ครูตัดไงว่าเฮ้ยกูต้อง เปลี่ยน ใจตัวเองใหม่เปลี่ยน